ของขวัญ ของขวัญคนเก่งจะไปไหนคะ
แม่ขึ้นฝั่งนี้ป่ะล่ะขึ้นได้ป่ะล่ะ
ไปไหนคะ ไปไหน ไปไหนคะ ของย่าลูกของย่านู่นนะของย่า เออเออเออ เคาะมือด้วย
อ่ะเป็นไงล่าเริงไหม
ยิ้มแป้นเลยเนี่ยยิ้มแป้นเลยเนี่ย
เดี๋ยวจะบริจาคอะไรแม่โรงพยาบาลศพอะไร
เออเดี๋ยวให้ชินบริจาคให้ เดี๋ยวก็ โอนตังค์ให้ชินไป
เขาไม่มากินไงพี่ว่าแล้วเขารู้ว่าเท่าไหร่เขาแอบขายเหรอ
เขาขายให้
อ๋อ
ร้านเนี้ย ไม่มี
ไม่แต่มันมาเปิดขายแบบพวกแบบไอ้นั่นไม่ได้
แต่ว่ามันไม่ได้ส่งแก้ไงมันอยู่ในลืบไง
ใช่ใช่ ใช่
ถ้าเกิดแบบนี้เป็น
อืม
ของขวัญ1 ขวบ
ของขวัญ1 ขวบ
แล้วก็วันเกิดจิกทีมด้วยฉลองพร้อมกันเลย
ใช่วันแม่ด้วย อยากกิน
โชคดี
อืม
อะไรนะ
อุ้ย <laughs> วันแม่อยากกินอะไร ไข่เจียว
ไข่เจียว
สุดยอดความอร่อย
ไข่ดาวทอด
แล้วแม่กินอยู่บ้าน
อะไรนะ ขายของดีใช่ไหม
ง่าย ติดได้หมดแหละ
อืม
อืมอืม
ขวัญมีความสุขพอก่อนก็ได้ค่ะเพราะเขาจะยัดหมดเลย
อืม อืม
เอาผ้าเปียกนะ
อ๋อเช็ดน้ำมูกค่ะ
แต่เอาอย่าไปใช้แรง เจ็บ
ทีมสมัยก่อนมึงเวลามึงไม่สบายอ่ะ มึงเอาเขาอะไรเช็ดขี้มูกมึงอะพวกเราอ่ะ เช็ดไปเถอะผ้าคีริ้วแถวนั้นน่ะไม่ต้องห่วงเราก็จะเจ็บเจ็บ
ใช่ เออถ้า
ไม่มีหรอก
ผ้าอ้อม มีผ้าขี้ริ้วไหน
ให้อ้อมก็เปื้อนฉี่
ไฟลูกไฟ
อืม
เออ โอ้ยหาว่าแม่เลยแม่
แซวแซวไปงั้นแหละ
ก็พูดเล่นไป
น้ำมูกไหลเข้าปากอยู่แล้ว
ก็แซวแม่รู้แหม
พิมพ์
ก็หาแซวไปเห็นแหละ วันนี้เมื่อกี้ตอนไปเอารถ
ครับ
แล้วเห็นเอกสารขอ49ปา
ใช่
วัด ที่วางอยู่ตรงข้างๆโรงรถอ่ะ
อืมโยนทิ้งหมดแล้วแก
ป้าคือ 39
ผักสามเห็ดนะแม่
เดี๋ยวค่อยกินยังกินเยอะ
บอ แม่ถ้าใครอยู่ทักน้อยเหรอ
39อายุเท่ากูตอนเนี้ย ไปเดือนพฤศจิกา ดู ถ้าวัดนึกสภาพตัวเองไปบริหารแบบนั้นทำไม่ได้แน่นอน ทำไม่ได้แน่ดูรู้เลยอ่ะ
ตอน39ก็ไปอยู่
ปี 39ปี39ป้าก็อายุ41ใช่ไหม
ปี39 อืม
อายุเขาวัดตอนเนี้ย
อืม
ว่าอิ่มแล้วให้ป้ากิน
เออเสียดาย
โอ้ป้า น้ำอยู่นี่ป้า
ไปไหม
กินน้ำไหมกินน้ำไหม
น้ำ
อืม
หิวน้ำ
พี่อัดวันนี้ตลอดเหรอ ไปตัดเอา
ใช่
เจ้าก็พูดเย่เย่เย่
ทำหน้าละอ่
อ๋อ
เย่เย่
ะ
อ๋อ
เย่เจ้าก็พูด
อ่า
เนื้อมา
มามามาเห็นไหม
เนื้อเอาไปก่อนนะเนื้อ กับป๊าหนึ่งใช่ไหม
ป้าไม่รู้เรื่องเลยป้าเนี่ย
เย็นแล้วนะมีอะไรมาให้ลูกใส่อีกไหมน่ะ น้ำมูกจะไหลแล้วนั่นน่ะ
หนังนะ
โอ้
อีผ้าอ้อมสองผืน
เป็นไร
กินอะไรรู้ด้วย
<laughs>
เอามา
บอกด้วย
ชุดหมดเกลี้ยงเลย
เอามามัด
อืมไม่หนาวหรอกแม่เขาขี้ร้อนมาก
ตรงหน้าอก เหมือนน้ำมูกคือไหลๆอ่ะ
นี่เช็ดได้ไหม
อืม ขี้ร้อนเหมือนพิมพ์มั้ง
มันหนาว
อืม
ไม่มันจะไม่สบายตรงหน้าอกอ่ะ
โอ้ย
นี่เดี๋ยวผู
ไม่เป็นไร
กแบบนี้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเขาไม่เล่นไอ้นั่นขนาดนั้น
อันนี้เบื่อเบื่อ
เหรอวัวเหรอ ไปดูวัว มีเมียมาไหนวัวจะไปไหน มีไม่อยู่ ไปไหนไปตรงไหน เหรอ เหรอ เนี่ย ไปดูอะไร โอ้ปลา ปลา อ่า
โอ้อะไรเนี่ยอืม
นี่แว่น
เอานาฬิกาให้ดูดิ
ชอบชอบ ดูนาฬิกา
ก็ดูนะเท่าไหร่ ค่าเบียร์เหรอ เบียร์150มั้ง ขวดละอ๋อ
วันนี้วันเกิดคุณปู
หน้า
่
แต่ก่อนหน้าตุ้ม
เนี่ยถึงเป็นแป้ง
ให้ปู่อุ้มด้วย
ตัวเรียว
ของขวัญดูไฟลูกไฟ โอ้ยอยู่กระเจกเหรอ เออ ไม่เอาแล้ว ไหนอวยพรเร็ว ขอขวัญอวยพรปู่หน่อยลูก เออปีนี้ของขวัญมาอวยพร
คุณพ่อคุณแม่นะ
เออ เออเออเออ
คุณปู่คุณย่านะ
เออ
อ่า <laughs>